อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกันแล้วนะครับกับช่อง two W Creator นะครับวันนี้ก็อ่าพามาดูอ่าเป็นฟิวส์รถนะครับ ด้านภายในรถนะครับกับ Ford Ranger นะครับรุ่นปี ศูนย์หกถึงศูนย์แปด นะครับอ่าเป็นโฉมนี้นะครับโฉม duratorq นะครับเครื่องตัวนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวยังไงผมพามาเริ่มเลยแล้วกันนะครับอ่านี้ ภายในรถนะครับอ่าหลายๆท่านนะครับไม่รู้นะครับกล่อง fuse box อยู่ตรงไหนนะครับ อ่าอยู่ทางด้านคนขับนี่อยู่ตรงตำแหน่งนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับจะเห็นว่า fuse box นะครับวิธีการ อ่า จะดูฟิวส์ของเรานะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือเอามือเกี่ยวด้านนี้นะครับ เกี่ยวลงเบาๆเองนะครับ นี่นะครับ เราก็เจอ <laughs> ขออภัยนะแรงไปหน่อยนะฮะก็นี่นะครับ ฟิวส์จะอยู่ตรงนี้นะฮะ อืมฟิวส์ก็จะอยู่ ตำแหน่งใต้พวงมาลัยนี่เลยนะครับ ก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับมาที่ อ่าตรงฟิวส์นะครับ ตรงกล่องฟิวส์ในรถนะฮะ อ่าตรง ใต้พวงมาลัยเรานะครับอ่ากับรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายช้าๆไปทีละตัวแล้วกันนะครับ อ่าเริ่มจากทางนี้ก่อนนะครับวันนี้อนุญาตขอใช้ดินสอนะครับ ในการชี้นะครับ ก็ฟิวส์ตัวนี้นะครับ เป็นฟิวส์เขียนว่า เอ ซี นะครับ ตัวนี้นะครับคือฟิวส์ อ่าการทำงานของคอมแอร์นะครับ ก็ ถ้าคอมแอร์ไม่ทำงานนะครับ ก็มาดูที่ตัวนี้นะครับ ว่าขาดหรือเปล่านะครับ หรือถ้าขาดนะครับ แสดงว่ามีความผิดปกติของวงจรแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะ ต่อมานะครับ ต่อมาเป็น defog นะครับ defog ตัวนี้คือ อ่าถ้าตามหลักแล้วก็คือเป็นตัวไล่ฝ้านะครับ อ่าตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นเขียนว่า H นะครับ มี อาร์ เอช นะครับ อ่าตัวนี้ แอล เอช นะครับก็คือ อ่าสวิตช์ ควบคุมไฟหน้านะครับ ตัวนี้ fog ตัวนี้ก็เป็นไฟตัดหมอกทั้งหลายนะครับ อ่า tail ไฟท้ายนะครับ ผมไปแบบ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ แต่อันนี้มาบอกนะครับ หลายๆคนที่ไม่รู้นะฮะ ก็ lume นะครับ lume ก็คือไฟ ในเก๋งนะครับ อ่า อ่าต่อเลยแล้วกันนะครับ อ่าตัวนี้เขียนว่า D-lock นะครับ ตัวนี้คือ อ่าระบบ central lock ของรถนะครับ ตัวนี้ก็คืออะไร P Win ใช่ไหมเออตัวนี้คือกระจกไฟฟ้า อ่านี้ เอ บี เอส นะครับ อันนี้ไฟเบรก stop ไฟเบรกนะครับ ไอตัวอะไร hazard เนี่ยคือไฟถอยหลังนะฮะ อ่าตัวนี้นะครับ ซึ่งสวิตช์อยู่ที่เกียร์นะฮะนี้ผมแนะนำนิดนึง อ่าฟิวส์มันจะอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็มิเตอร์อันนี้ก็คือ อ่าชุดไฟนะครับ ตัวนี้นะครับขึ้นไปที่อ่าหน้าปัดนะครับ หน้าปัดของ ของรถนะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น engine นะครับก็คือเป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับ สตาร์ทแล้วเงียบนะครับไฟไม่มาหรือ อุปกรณ์ข้างหน้านะครับไม่ทำงานนะครับลองมาดูในตัวนี้ด้วยนะฮะ อ่าต่อไปนะครับอ่า cigar อันนี้ก็ชัดเจนเลยครับไอ้ตรงช่องจุดบุหรี่นะครับที่เราเสียบชาร์จกันนะครับ อ่าที่ชาร์จโทรศัพท์เราเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ และ seat เนี่ย น่าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะแต่ว่ารุ่นนี้มันไม่ได้ใส่มานะ ของใครมีเบาะไฟฟ้าก็มาดูที่ตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้ อ่านว่า ไวอะไรนะครับ wiper อ่ะ wiper อะไรอ่านได้ทั้งสองแบบนะครับไม่ได้รู้ตายตัวนะครับตัวนี้ก็คือปัดน้ำฝนนะครับ เอ ซี สอง อ่าของ Ford นี่เขียน เอ ซี สอง นะครับ คือ เอ ซี สอง นี่คือ อ่า blower พัดลมนะครับพัดลมแอร์ครับถ้าสมมติ พัดลมเกิดไม่ทำงานนะครับมาเช็คตรงนี้อ่าส่วนตัวนี้คือฟิวส์ main อ่าคือไฟ ตัวเส้นไฟหลักนะครับ ถ้าไฟไม่มาทั้งหมดในนี้เลยนะครับเช็คตัวนี้นะครับ ตัวไฟหลักเลยนะครับ อ่าคร่าวๆนะครับคร่าวๆก็มี เพียงเท่านี้นะครับก็ยังไง ส่วนคนอื่นที่ต่อระบบเสริมนะครับ ต้อง แนะนำแล้วนะครับทำสัญลักษณ์เอาเองนะครับ <laughs> อันนี้หลายๆคนถามผมมานะครับแล้วก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนดูนะครับที่ยัง ติดตามนะครับยังสอบถามได้เหมือนเดิมนะครับถ้ารุ่นไหนผมมีนะครับผมทำให้นะครับ ก็ อ่าแล้วก็หลายๆคนนะครับที่ยังไม่ได้ทำคือหารถตัวอย่างไม่ได้นะครับ แล้วก็สินค้าบางตัวที่อยากรู้ครับคือผมไม่มีวัตถุดิบนะครับยังไงก็ อ่าถ้าท่านใดอยากให้ทำให้ดูหรือยังไง สามารถส่งมาให้ลองทำให้ดูได้นะครับอ่า ก็ ปิดท้ายคลิปนี้ไปก็เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้มากันแบบสั้นๆนะครับยังไงขอขอบคุณทุกคนดูนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ